วันนี้เรามีวิธีการบ่มอะโวคาโดให้สุกไวมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมกล่องกระดาษมา1ใบนะคะ ให้ขนาดเหมาะสมกับที่เราจะบรรจุอะโวคาโดของเราที่มีอยู่ให้มันหมดได้อะค่ะ แล้วก็กระดาษอเนกประสงค์ค่ะ หรือจะเป็นกระดาษ A4 กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะ ที่เราจะเอามาห่ออะโวคาโดกันค่ะ จะใช้วิธีห่อแบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ ของเราจะห่อแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็วางส่วนก้นของอะโวคาโดลงในกล่องค่ะ ไม่ใช้วิธีการวางทับซ้อนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษวางทับลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ปิดฝากล่องวางไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะ วิธีนี้เราจะบ่มอะโวคาโดให้สุกได้ในระยะเวลาประมาณ 2-3 วันค่ะ เราก็มาทยอยเปิดดูนะคะ เพราะว่าอะโวคาโดมันจะสุกไม่พร้อมกันค่ะ ถ้าเราไม่บ่มวางไว้ในอุณหภูมิห้องมันจะสุกเองโดยธรรมชาติจะใช้เวลาประมาณ 4-7 วันค่ะ